หากย้อนเวลากลับไปเมื่อสัก 4-5 ปีก่อน แล้วมีคนมาบอกว่าวันหนึ่งผมจะวิ่ง 10 กิโลเมตรด้วย Sub 1มันคงเป็นเรื่องที่น่าขำแล้วก็ตลกที่สุดในวันนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้ผมทำได้แล้วด้วยรองเท้าคู่นี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็ถึงเวลาของรองเท้าคู่ที่ผม เซอร์ไพรส์ละกันครับ เรียกว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยนะครับ เอามาเล่าให้ฟังใน EP 2 ลองวิ่งนะครับ นั่นก็คือ ASICS Metaspeed Edge Plus คู่นี้นะครับ ทำไมผมถึงเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่ติดตามผมนะครับ ก็จะเห็นว่างานวิ่งล่าสุดที่ผมไปวิ่งนะครับ ก็คือที่สะพานพระราม 8 นะ มันเซอร์ไพรส์ตรงที่ ผมทำ sub 1ได้ วิ่ง 10K sub 1อันนี้ปลอม อันนี้ปลอม แต่วันที่เกิดขึ้นจริงณวันงานเนี่ย เชื่อไหมครับ ตอนที่ผมเข้าเส้นชัยเนี่ยคือแบบน้ำตาแม่งคลอเลยเว้ย เพราะอะไรครับ ขอเท้าความหน่อยเนอะยังเห่ออยู่ ยังแบบเห่ออยู่ ทำไมถึงตื่นเต้น ทำไมถึงโพสต์ตามเพจตามอะไรอยู่หลายๆรอบนะครับ ก็ต้องบอกกันเลยว่าผมเริ่มวิ่งด้วยแบบ pace 10 11อ่ะ มันเรียกว่าวิ่งบอกว่า เรียกว่าเดินมั้ง วิ่งได้1กิโลแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ย วิ่งได้2กิโลแล้วก็ไม่ไหวแล้ว เก็บรองเท้าเข้าบ้านแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาประมาณ 5-6 ปีที่แบบวิ่งลงรายการอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็10กิโลที่ทำได้ดีที่สุดนะ ก่อนหน้านี้ละกัน ก่อนหน้านี้คืออยู่ที่ประมาณชั่วโมงคือพูดง่ายว่า sub 80อะชั่วโมง10ปลายๆชั่วโมง17ชั่วโมง18นี่คือดีสุดแล้ว pace แบบ pace 7อะไรเงี้ย pace 7กลางๆอะไรเงี้ยครับ จนมาทำได้ดีสุดก่อนหน้านี้ก็คือ น่าจะที่ ATM นะ ได้เวลาชั่วโมง6นาที ก็ยังห่างนะ ก็ยังถือว่าห่างจาก ต่ำกว่าเวลา1ชั่วโมงค่อนข้างเยอะเลย แต่ ได้รองเท้าคู่นี้มานะ ได้รองเท้าคู่นี้มาแล้วก็แบบหันกล้านะ อย่างที่ผมบอกถ้าใครยังไม่ได้ดู EP 1 นะครับ อยากให้ไปดู EP 1 ก่อน ว่ามันมีสตอรี่ยังไงนะครับ ก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะเอามาเล่านะครับว่า ความรู้สึกของรองเท้าคู่นี้มันเป็นยังไงนะครับ มันรู้สึกดียังไงเฮ้ยแล้วทำไมมันถึงทำให้ผมวิ่งได้เร็วขึ้น เป็นเพราะรองเท้าหรือเปล่า หรือว่าเอ้ยเพราะเราเองด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ได้ชมกันแน่นอนนะครับ ยังไม่เข้าเรื่องสักที มาเริ่มจากการเดินนะครับ การเดินเนี่ยบอกก่อนเลยว่าสำหรับผมนะส่วนตัวผมมองว่า เจ้า Metaspeed Edge Plus คู่เนี่ยครับเป็นรองเท้าที่ มั่นคงที่สุด มั่นคงที่สุดเลยนะครับ มั่นคงอย่างก่อนหน้านี้ที่ผมรู้สึกว่ารองเท้า Super Shoes ที่มั่นคงนะครับ ก็จะเป็น Adios Pro 3 สีฟ้าของผมไปไหนแล้วอะขายไปแล้วนะครับ แต่มีสีนี้มาแทนนะ คู่ที่ 4 แล้วนะ สีที่ 4 แล้วนะ ผมจะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ย Pro 3เนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมคิดว่ามั่นคงที่สุดนะในรองเท้า Super Shoes นะครับก็ ค่อยว่ากัน แต่ ตัวนี้มั่นคงกว่า เดินลงได้เต็มเท้าครับ เดินลงได้เต็มเท้า แล้วก็ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มนิดหน่อย ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย เดินลงสบายมากเลยคำว่าสบายนี่ไม่ใช่แบบนุ่มสบายนะ หมายถึงว่าความมั่นคงการลงเท้าเขาเรียกอะไรนะภาษาเซนเซียน transition อะไรประมาณเนี้ยคือมันจะนิ่งมาก การลงเท้าลงได้เต็มเท้าเดินได้เป็นธรรมชาติ วางเท้าได้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปเดินออกกำลังกายเดินไม่ได้ ผมแค่จะบอกว่าเดินได้พูดผิด แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการเดินออกกำลังกายด้วยแหละครับ ด้วยราคาเท่านี้เนาะ สำหรับ jogging easy pace ก็ทำได้ แต่ต้องแบบเป็นคนที่วิ่งมาแล้วระยะหนึ่งแข็งแรงประมาณหนึ่งขาแข็งแข็งน่องแข็งแข็งประมาณหนึ่งนะครับ แล้วต้องการจะวิ่ง jogging easy pace ด้วยคู่นี้ทำได้ไหมทำได้ ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยพอวิ่งมาได้ประมาณหนึ่งแล้วกันไม่ได้เยอะ วิ่งประมาณหนึ่งก็ วันก่อนเอาไปลองวิ่งประมาณ pace 7.5ถึง8สรุปรวมเนี่ยประมาณ 8 ต้นๆเองครับ ก็วิ่งได้ วิ่งได้ตรงไหนตรงที่มันมั่นคงครับ มันมั่นคง มันลงเท้าได้ง่าย มันลงได้เต็มเท้า แล้วก็ใช้วิธีการ jog ยกเท้าได้ง่ายนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ค่อย support เรา เพราะว่าด้วยตัวธรรมชาติของโฟม FF Turbo อ่ะมันไม่ได้นุ่มสบายอย่างนั้นนะครับ มันจะเป็นออกนุ่ม firm นุ่มแน่น เพราะฉะนั้นถ้าวิ่ง jogging easy pace ผมว่าสำหรับส่วนตัวสำหรับผมผมได้นะ แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องเป็นท่านที่วิ่งมาแล้วระยะหนึ่ง ถ้าแบบมือใหม่เพิ่งลองวิ่งอ่ะผมว่าไม่เหมาะนะครับ การวิ่ง tempo หรือว่า speed work รวมไปเลย อันนี้แหละ อันนี้คือจุดที่แบบ ทึ่งกับมันเลยนะครับ เป็นรองเท้าที่วิ่ง tempo ได้ดี ดีมากๆนะครับ ผมไม่ได้ซ้อมจริงจัง ไม่ได้ซ้อม tempo จริงจัง เพราะว่าอย่างมีเพื่อนๆพี่ๆอ่ะมาคอมเมนต์กันว่าแบบเอ้ยเห็นทำ sub 1ได้ขอวิธีซ้อมหน่อย เอาจริงๆไม่มีนะ แต่ก็พอรู้แล้วบ้างแล้วกันครับ คิดว่าหลักการที่ดีก็ควรจะวิ่ง tempo ที่ pace ประมาณ pace ที่เราจะเอาไปใช้แข่งอะครับ ซึ่ง sub 1มันก็ต้องวิ่งประมาณ pace 5.3 5.4 ใช่ไหมครับ นั่นแหละ เราลอง tempo ดูสัก 5 กิโล 6 กิโลต่อเนื่องอะตัวนี้ทำได้ดีนะ ทำได้ดียังไงก็คือมันเป็นรองเท้าที่ character ก่อนแล้วกันครับ character ของรองเท้าคู่เนี่ยบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้แข็งนะ สำหรับผมนะมันไม่ได้รู้สึกแข็งเขียงหมูนะ แล้วมันก็ไม่ได้นุ่มด้วย ไม่ได้นุ่มเลยนะแทบไม่ได้รู้สึกนุ่มเลยอ่ะแทบไม่ได้รู้สึกว่ายุบยวบเลยนะ แต่ก็ไม่ได้แข็งนะครับ แต่ว่ามันผลักเราตลอดเลย มันกลิ้งตลอดเลย ก็คือเราไม่ได้ผมไม่ได้โดนสะกดจิตด้วยแบรนด์ที่เขาบอกว่าเฮ้ย Metaspeed Edge เนี่ยมันจะออกแบบมาให้ใช้สำหรับเพิ่ม cadence นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือรองเท้าเนี่ยมันเป็นออกลักษณะโฟมที่แบบย้ำอีกทีแล้วกันไม่แข็ง แต่ก็ไม่นุ่มเลยนะครับคือเป็นวิธีที่แน่นแน่นเป็นโฟมที่แน่นแน่นแน่น firm firm จัดๆเลยนะแล้วก็ด้วยความที่คู่นี้ drop 8เนาะ drop 8 39ใช่ไหม39กับ31เนาะด้านหน้าก็มีการกลิ้งส่งผลักได้สูงมากนะครับวิ่งแบบ คือผมก็ไม่ใช่เป็นคน cadence สูงนะผมวิ่ง cadence เฉลี่ยถ้า race day เนี่ยผมจะวิ่ง cadence เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก160เอง160ปลายๆ170พูดง่ายไม่ถึง180ด้วยซ้ำนะครับแต่รองเท้าคู่เนี่ยมันติดเท้ามากเวลาวิ่งทำความเร็วนะครับวิ่ง tempo หรือว่าจะเอาไปซ้อมทำความเร็วแบบ interval หรือว่าจะเร่ง sprint เนี่ยทำได้เว้ยเพราะว่า ยังไงดีมันติดเท้าอ่ะมันเบานะครับมันเบาแล้วก็ติดเท้ายกง่ายกลิ้งง่ายแล้วมันก็ผลัก ผลักน่าดูเลยผลักไม่ได้ผลักแรงแบบอย่าง Kinvara Pro อะไรเงี้ยอันนั้นมันผลักเพราะมันหนักใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเหมือนว่า มันยกแล้วก็ตบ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 ไปครับยิ่งเร่งยิ่งเร็วเป็นรองเท้ายิ่งเร่งยิ่งเร็วแต่ก็ยิ่งเร่งยิ่งโคตรเหนื่อยเลย จะบอกให้ว่าวันที่ไปแข่งอ่ะ คือคนจะมายินดีกับผมผมนี่ขอบคุณมากเลยครับที่มาแสดงความยินดีกับ sub 1ครั้งแรกของผมแล้วเป็น New PB ในครั้งเดียวกันนะแต่จะบอกว่าสภาพการวิ่งวันนั้นคือแบบเสียศูนย์เหมือนกันนะคือแบบกะแค่ลองเล่นๆดูว่าวิ่ง pace สัก5 ครึ่งเนี่ยเป็นยังไงสักกิโล2กิโลปรากฏว่ามันไปได้ ไอ้เจ้านี่ช่วยจริงๆนะคือมันช่วยแบบตบผลักตบผลักแล้วก็ข้อที่มันชัดเจนที่สุดคือมันยกเท้าง่ายรองเท้ามันติดเท้ามากนะครับติดเท้าตรงไหนคือตัว upper motion wrap เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดเรื่องที่ชอบอีกทีนึงแล้วกันนะครับมันกระชับข้อเท้าดีกระชับเท้าดีนะครับแล้วก็ heel counter heel cup ก็ตามเนี่ยมันล็อกข้อเท้าได้อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งแล้วยกเท้าเนี่ย มันจะไม่ทำให้เราแช่เท้านานนะครับมันแช่เท้านานไม่ได้แช่เท้านานคือ มันอาจจะสำหรับผมนะถ้าแช่เท้านานๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันจะแบบเหมือนเอาอะไรเอาเท้าเราไปตบพื้นเฉยๆแล้วแช่อยู่งั้นนะ อาจจะเกิดอาการเจ็บด้วยซ้ำนะครับแต่มันจะบังคับให้เรายกเท้าเร็วๆแตะไปแตะไปแตะไปนะครับ การยุบของโฟมเนี่ย ส่วนกลางกับส่วนหน้าเนี่ยผมแทบไม่รู้สึกเลยนะคือมันแทบไม่ยุบเลยแต่ว่ามันใช้วิธีแบบอย่างเงี้ย ปึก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 อย่างเงี้ยตบไปตบไปอย่างงี้จริงๆนะครับเพราะนั้นยิ่งเร่งก็ยิ่งเร็วนะครับยิ่งเร่งไอ้นี่ก็ยิ่งเสริมนะครับยิ่งเร่งก็ยิ่งเสริมอาจจะเสริมจากด้วยตัวแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับที่มันแบบมีแรงดีดยิ่งเรา เพิ่มความเร็วเพิ่มรอบขานะครับตัวคาร์บอนมันก็ยิ่งดีดนะครับโฟม FF Turbo ก็ยิ่งทำงาน แต่ในความรู้สึกผมเนี่ย เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นความเห็นส่วนตัว ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเด้งโฟม FF Turbo ตัวเนี้ยในมุมผมนะผมว่ามันไม่ค่อยเด้งมันเป็นความรู้สึกที่ การดีไซน์ภาพรวมของรองเท้ามากกว่าที่ช่วยในการตบผลักตบผลักตบกลิ้งนะครับแล้วก็แรงดีดเด้งจากคาร์บอนมากกว่านะครับอย่างเด้งๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่าง Nitro Elite หรือว่าเนี่ย Lightstrike Pro เนี่ยผมว่าโฟมมันเด้งรู้สึกได้เลยว่ามันมียุบตัวจากโฟมเวลาเราเหยียบเวลาเราก้าวอะครับหรือว่าเวลาเราตบลงไปเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่ามียุบนิดนึงเพื่อเสริมแรงเด้งนะครับแต่นี่ไม่ยุบนะไอ้นี่คือตบดิบๆเลยอะแบบปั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 บเลยเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เลยเป็น character ที่แบบ เป็นรองเท้าที่วิ่งโคตรมันเลยโคตรมันแต่ก็โคตรเหนื่อยเลยนะวิ่งสนุกมากแต่แบบคำว่าสนุกคือวิ่งแล้วมันมันแต่มันจะไม่สนุกตรงที่มันเหนื่อยที่ผมย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะวันนั้นที่คนมายินดีแบบว่าโอ้โหวิ่งได้ไปแล้ววิ่งเร็วไหนใครบอกว่าไม่เร็วจะบอกว่าถ้าผมถ่ายกล้องแบบบางช่องนะที่แบบถ่ายแล้วก็วิ่งไปด้วยนะ ผมว่าผมเซ็นเซอร์ไม่ทันอ่ะเพราะระหว่างทางนี่ผมเรียกได้ว่าแบบ <laughs> คือเหนื่อยแต่ว่าไอ้นี่มันก็พาไปไงครับไอ้นี่มันไปไหวไอ้นี่มันไปได้นะคือเร็วจริงๆนะครับเร่งขึ้นคำว่าเร่งขึ้นผมมองว่าไม่ได้เร่งจากตัวความเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เร่งจากตัวโฟม FF Turbo ด้วยมันเป็นการเร่งจากตัวแผ่นคาร์บอนแล้วก็ตัว รูปทรง เขาเรียกว่าอะไร rocker shape เนาะของตัวรองเท้าอ่ะเพราะนั้นคือคู่นี้ก็เลยเป็นรองเท้าที่ต้องแบบ ค่อนข้างซาดิสนิดนึงนะใครชอบความซาดิสหรือว่าแบบชอบมันๆตบไปตบไปอ่ะผมว่าไอ้คู่เนี้ยตบแล้วไปที่สุดแล้ว โหดจริงๆแต่สนุกมากในการวิ่งเร็ว ไปถึงข้อที่ผมชอบและไม่ชอบกันนะครับ Action มาพูดถึงเรื่องที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้เยอะนะเยอะนะ อันดับแรกเลย upper นะครับ upper ตัวนี้ Motion Wrap ผมพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่ามันเป็น upper รองเท้าวิ่งที่ผม ประทับใจแล้วก็ชอบที่สุดนะครับนั่นก็คือมันใส่สบายระบายอากาศดีแล้วก็บางเบาแต่ทนทานนะรวมไปถึงเข้ากระชับเข้ารูปกับเท้าของเราได้ดีมากนะประมาณนี้ไม่อธิบายเยอะเป็นแอปเอาเป็นว่าเป็นวัสดุเป็น upper ที่ผมชอบมากที่สุดของรองเท้าวิ่งนะ แค่นี้พอนะครับข้อต่อไปก็คือเรื่องการล็อกกระชับข้อเท้าทำก็ได้โคตรดีเลยทำได้ดีมากนี่ผมบวกไป 0.5 นะแต่ก็อย่างที่บอกกันหน้ามันก็เหลือพอดีแล้วก็วิ่งคิดว่ากำลังดีนะครับกำลังดีเลยการล็อกข้อเท้าทำได้ดีเลยนะครับล็อกแบบล็อกอยู่ล็อกแบบชนิดที่ว่าเท้าไม่กระดกกระเดิดส้นไม่ยกไม่หลุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของการล็อกกระชับข้อเท้าดีๆนะครับขนาดผมว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ไล่เชือกอะไรดีนะแต่ล็อกดีอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเวลาวิ่งแล้วมั่นใจเวลาวิ่งแล้วมั่นใจแล้วก็ อย่างพูดถึง Pro 3 อย่าพูดบ่อยเลยกัน เดี๋ยวมีคลิปเปรียบเทียบ 2 คู่นี้แล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ คลิปนี้พอละ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยว่ากัน พูดถึง Edge Plus ต่ออย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับ พอล็อกข้อเท้าดีปุ๊บเนี่ย เวลาวิ่งเราจะมั่นใจ เวลาเราเพิ่มความเร็วเนี่ย ข้อเท้าหรือว่าเท้าเราไม่ขยับแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกย่างก้าวของเราเนี่ย มันวิ่งแล้วมันรู้สึกมั่นใจนะครับ ไม่มีการพลิกอะไรเลย บวกกับข้อต่อไปที่ชอบนะครับ ก็คือเรื่องความมั่นคงของการลงเท้า รองเท้าวิ่งคู่นี้ Action ผมส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวของผมก็ยกให้มันเป็นรองเท้าวิ่ง Racing Shoe Super Shoes ที่มีความมั่นคงที่สุดนะครับ บวกกับการล็อกข้อเท้าดีเข้าไปอีกนะ มันยิ่งทำให้แบบโอ้โห พุ่งปรี๊ดวิ่งสนุกวิ่งมันแต่โคตรเหนื่อย <laughs> ย้ำกันเหลือเกินนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องการกลิ้งผลักของมันเป็นความกลิ้งผลักที่กำลังดีนะครับ บางรองเท้าเนี่ยบางรองเท้าบางรุ่น ผมยกตัวอย่างล่าสุดที่เพิ่งรีวิวไปนะ อย่าง Kinvara Pro เนี่ยผมรู้สึกว่ามันผลักแรงไปหน่อย คือด้วยความหนักของมันด้วยอะแล้วมันก็ผลักแรงคือหมายถึงว่าเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนัก แต่พอผลักแรงปุ๊บแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ชอบไม่รู้จะพูดไงวะนะแต่อันเนี้ยมันผลักส่งไปข้างหน้าได้แบบรวดเร็วนะครับพูดง่ายว่าถ้าเราวิ่งวิ่งเร็วนะครับรองเท้าคู่นี้จะยิ่งติดเท้าของคุณแล้วก็ยกเท้าได้ไวนะครับเป็น character ที่แบบ ผมไม่เคยเจอในคู่ไหนเลยอะจะมีก็อาจจะเป็น Magic Speed ก็เหมือนกันนะเนาะแต่คู่เนี้ยถ้าเทียบกับ Super Shoes คู่อื่นเนี่ยรุ่นอื่นๆเนี่ยผมว่า นึกไม่ออกเลยว่ามันเหมือนกับ รองเท้ารุ่นไหนนะ เอาเป็นว่า character มันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือความผลักกลิ้งที่แบบมันมาก รอบขาขึ้นจริงๆนะ รอบขาขึ้นจริงๆ ยิ่งถ้า ฝึกซ้อมถ้า weight training หรืออะไรก็ตามที่แบบรู้สึกว่าแกนกลางเรานะครับ ขาเราเริ่มแข็งแรงเนี่ย ผมว่าคู่นี้นี่แบบ ดีเลยอะ่ะ ดีมากๆเลยด้วยนะ อยากจะยกมาเป็นรองเท้าที่ชอบที่สุด แต่ก็แบบติดอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปว่าในตอนท้ายแล้วกันนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบก็คือเรื่องความทนทานนะครับ ความทนทานไว้ใจได้อยู่แล้วครับ ASICS Grip นะครับ ASICS Grip คือทนทาน เราไม่ได้พูดถึงเอาโซอย่างเดียวนะครับ ตัวบริเวณงานเขาเรียกอะไรงานเย็บงานประกอบต่างๆ พูดภาพรวมเลยนะ งานเย็บงานประกอบต่างๆของ Japanese เนี่ยก็คือเยี่ยมนะครับ เข้าขั้นยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ทนทานแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบริเวณ upper โฟมก็ตามหรือส่วนใดๆก็ตามทนนะครับ อันนี้ผมวิ่งมาน่าจะสักประมาณ 50 กิโลได้ละ ตรงยางอ่ะไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ว่าตรงพื้นโฟมเนี่ยที่เป็นโฟมเปลือยของตัว FF Blast Plus เนี่ยผมว่าก็ยังแบบ ก็ยังไม่เสียหายเลยอ่ะจริงๆไม่เสียหายนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเกาะถนนนะครับเวลาไปวิ่งรายการเนี่ยมันก็จะมีจังหวะหยิบน้ำใช่ไหมจังหวะลุยน้ำที่แบบเพื่อนๆพี่ๆโหมกระหน่ำอาบน้ำกินน้ำกันอยู่เนี่ยไอ้คู่นี้เป็นคู่ที่หนึบ ต้นๆเลย หนึบอันดับต้นๆเลยลงน้ำฉลับไม่มีเลยนะครับลงน้ำนี่แบบตะกุยเอสอาร์เอสอาร์ไปต่อได้เลยเพราะฉะนั้น เอาโซคู่นี้โคตรดีเลยนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบจริงๆผมชอบเอามาพูดข้อแรกนะแต่อันนี้เดี๋ยวหลังๆเนี่ยชอบมาพูดหลังๆท้ายๆก็คือเรื่องดีไซน์ สวยงามลงตัว สวยจริงนะ ชัดไหมโฟกัสบอกเนี่ยกล้องเป็นไรสวยอะ ดูสิอ๋อมันจับตาผมอยู่ สวยมาก สีใหม่ก็สวยสีอีคิเดนสีใหม่ที่เป็นขาวไล่ดำแดงอะครับก็สวยแต่ส่วนตัวชอบสีนี้นะ อยากได้มานานแล้วไม่พูดเยอะสวยงามมากจริงๆนะครับ มาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตแล้วก็ไม่ชอบส่วนตัวสำหรับผมเท่านั้นครับ มาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตแล้วก็เรียกว่าผมอาจจะไม่ชอบและการใช้คำนี้ไม่ชอบไม่ถูกจริตกับมันก็แน่นอนใครติดตามผมจะรู้นะครับก็คือเรื่องความ แน่น firm ของโฟมนั่นเอง ผมขอย้ำอีกครั้งแล้วกันนะครับมันไม่ได้แข็งนะรองเท้าที่ผมว่าแข็งก็อย่าง Magic Speed 2 Boston 11 Flame 2.5 ไอ้พวกเนี้ยผมขอนิยามมันว่าเขียงหมูนะไอ้นี่มันไม่เขียงนะเว้ยแต่คือมันแน่นแบบ แน่นไม่นุ่มอ่ะไม่นุ่มแต่มันไม่แข็ง จะพูดไงไม่นุ่มแต่ไม่แข็งไม่งงนะ แต่มันแน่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 นแบบเหมือนมวลสารมันเยอะที่ผมบอกไว้ตอน unbox นะคือแน่นเลยอ่ะแต่ตรงส้นก็ยังแบบรู้สึกว่านุ่มๆได้บ้างเวลาเดินก็ยังรู้สึกแบบ smooth นะครับแต่คือมันแข็งแน่นเกินไปนี่ผมยังคิดเลยว่า คิดเล่นๆเฉยๆนะพูดส่วนตัวนะเพราะว่าคู่นี้ก็ซื้อเองใช่ไหมก็ต้องบอกกันเลยว่าถ้ามันเป็นโฟมแบบ อย่าง Lightside Pro เอย Zoom X ในตัว Elite เนี่ยโอ้โหผมอาจจะฝันหวานกว่านี้สำหรับคู่นี้นะแต่คู่นี้คือ FF Turbo มันแน่นๆไปนิดนึงแต่มันก็พาผมไป ถึงฝั่งฝันได้แบบเหนือความคาดหมายนะเหนือความคาดหวัง ก็อาจจะเป็นข้อดีของเขาก็ได้นะครับแต่ส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าผมก็ต้องชมตัวเองบ้างนะ นานๆจะชมตัวเองนะส่วนใหญ่จะแบบว่าเอ้ยเราวิ่งไม่เก่งไม่ดีแต่ ผมก็คิดว่าผมก็ซ้อมระดับหนึ่งด้วยแหละแต่รองเท้าผมคิดว่า ช่วยได้จริงๆนะ บางท่านอาจจะบอกว่ารองเท้าช่วย 10% 5% ในมุมผมส่วนตัวผมว่ารองเท้า ช่วยเกินช่วยเยอะกว่านั้นช่วยผมว่าไม่ต่ำกว่า 30% 20% 30 40% หรืออาจจะ 50% ด้วยสำหรับคนที่วิ่งงองแงงงองแงงอย่างผมนะเพราะนั้นมันก็ติดเรื่องเดียวแหละที่มัน firm แน่นเกินไปซึ่ง ถ้ายังไม่แข็งแรงพอแบบผมเนี่ยผมยังคิดว่าผมไม่แข็งแรงพอนะ ก็อาจจะไม่เหมาะที่จะวิ่งไกลมากวิ่งยาวมากนะครับเพราะว่ามีการแชร์กับพี่ๆท่านอื่นเนี่ย ที่วิ่งเร็วกว่าผมหน่อย นะครับวิ่งเร็ววิ่งฟูเนี่ยผมว่าวิ่งไกลๆเนี่ยมันอาจจะรู้สึกเริ่มสะท้านก็ได้ฝ่าเท้าอะไรเงี้ยเพราะว่าคู่เนี่ยผมได้ลองไกลสุดจริงๆก็นั่นแหละก็10โล10กว่าโลนะครับยังไม่ได้ลองเกินจากนั้นแต่ถ้าไม่แข็งแรงมากอ่ะด้วยความที่โฟมมันแน่นอย่างเงี้ยแผ่นคาร์บอนแข็งขนาดเนี้ยผมคิดว่าขายังไม่แข็งแรงมือใหม่อะไรเงี้ยอาจจะวิ่งได้เต็มที่นะไม่เกิน half ถ้าจะไป full ไปอะไรเนี่ยผมว่าไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับซึ่งอย่างผมเองเนี่ยผมยังลุ้นอยู่เลยว่าเอ้ยจะเอาไปลองลง half ดีไหมนะครับเพราะว่าวิ่ง10โลอ่ะผมว่าไม่มีปัญหา10โลผมไม่เจออาการเจ็บเลยนะวันนั้นที่ไปวิ่งในงานที่วิ่ง sub 1เนี่ยผมไม่เจ็บอะไรเลยฝ่าเท้าไม่เจอปัญหาเจ็บน่องเนื่องอะไรไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าวิ่งเยอะกว่านั้นเนี่ยความแน่นความ firm จัดๆของเจ้าตัว FF Turbo ในคู่เนี่ย มันอาจจะแน่นเกินไปหรือว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็อาจจะแข็งเกินไปสำหรับการวิ่งไกลๆก็ได้นั่นเองนะครับส่วนอย่างอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องราคาแล้วกันนะครับราคา 8,500 บาท คือมันอาจจะเป็นราคาถ้าจะเป็นราคามาตรฐานของรองเท้า super shoes แล้วก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าพอเห็นเลข8แล้วมันก็ตกใจไง มันราคามันสูงไปนิดนึงผมว่านะก็เป็นไปตามกลไกของตลาดแล้วกันนะครับแต่ว่า ถ้าอนาคตมันคงคาดหวังให้ลดราคาลงมามากกว่านี้ไม่ได้นะเพราะว่าปักธงไว้อย่างนี้แล้วว่า super shoe ของเนี่ย ของ ASICS เองก็ 8,500 ก็ขอแค่ว่าให้มันอยู่แค่ประมาณนี้แล้วกันนะอย่าไปไกลกว่านี้เลยอย่า 89 9,500 9,400 เลย น่ากลัวเกินไปนะครับเอาเป็นว่าข้อที่ไม่ชอบก็หลักๆมีแค่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องความ firm แน่นของโฟมที่มีมากไปอาจเวลาวิ่งเร็วๆคนไม่แข็งแรงหรือวิ่งยาวมากเกินไปหน่อยเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บได้นะครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราคานั่นเองสรุปส่งท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับขอใช้คำนี้เหมือนเดิมเลยก็คือสำหรับเจ้า ASICS Metaspeed Edge Plus คู่นี้นะครับเป็นรองเท้าที่ ไม่แข็ง แต่ก็ไม่นุ่มเลยนะครับไม่สำหรับผมไม่ค่อยเด้งนะครับไม่ค่อยมีแรงรู้สึกเด้งจากโฟม แต่ผลักแล้วก็กลิ้งตบเท้าได้มันที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเป็นรองเท้าที่แบบติดเท้าแล้วก็ยกเท้าได้เร็วได้มันมากๆเลย แต่ย้ำนิดนึงแล้วกันครับมันเหมาะกับ เพื่อนๆพี่ๆหรือว่านักวิ่งที่ วิ่งมาแล้วระยะหนึ่งวิ่งมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ผมว่าไม่โอเคไม่เหมาะกับรองเท้าคู่นี้นะครับต่อให้งบถึงมือใหม่ผมว่า super shoe คู่อื่นดีกว่าซึ่งเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ฟังต่อไปในคลิปต่อๆไปเริ่มงงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นนักวิ่งหมุนเวียนนะนักวิ่งเงินหมุนนะครับซื้อมาขายไปแต่คู่นี้มันมี story อ่ะผมก็คงต้องเก็บมันไว้ก่อนนะ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งแล้วกันเป็นลูกรักคู่ใหม่ของผมต่อจากเจ้า Adios Pro 3 แล้วกันครับสำหรับเจ้า ASICS Metaspeed Edge Plus คู่นี้นะครับ แตงนะเธอ พาฉันวิ่งเร็วได้ขนาดนั้นได้ไงเนี่ยฉันตกใจหมดเลย เอาละสำหรับคลิปนี้อย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปต่อไป สัญญาว่าจะเอามาเปรียบเทียบกับ ลูกรักคนแรกของผมอย่าง Adios Pro 3 แน่นอนเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ